วันนี้พามาเที่ยวตลาดเช้าเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับกับบรรยากาศ ชาวลาวเปิดมาหาซื้อแนวกินเช้าเป็นตลาดอยู่ริมแม่น้ำซองครับพี่น้องทั้งขายซีนหมูซีนงัวครับร้านนี้ครับ ชาวบ้านก็จะเอาสินค้าอาหารวางขายตาม ริมทางในช่วงเช้าๆครับพี่น้อง อยู่ในย่านบ่ท่องเที่ยวเลย เมนูอาหารกินซุปครับ อันนี้เจียวเนาะ
ยำมะเขือ
อ๋อเจียวมะเขือ อันนี้ออสซีน เมนูอาหารเช้าครับพี่น้อง อันนี้อั่วดอกแคเนาะอันนี้ขายที่ไหนไม่ใหญ่นี่
หัวลกแพ
โลละห้าพันกีบวะ เอาเขาเนี่ยสามพันกีบเด้อ เอาอั่วดอกแคเด้อสามพันกีบ อั่วดอกแคใส่ยังอันนี้ ใส่หมูเนาะเอาสามพันเด้อ ข้าวเหนียวห้าพันขายปะ โอเคเอาข้าวเหนียวห้าพันนำเด้อ รอกินอาหารเช้าในตลาดเมืองวังเวียงครับพี่น้องไส้อั่ว อ่าอั่วดอกแคครับพี่น้องอาหารแซ่บ อันนี้แม่นอั่วเลือดเนาะอันนี้เนาะ อั่วเครื่องวะ อั่วเครื่องแล้วก็มี ซีนเนี่ยพี่น้องซีนทอดนะ อันนี้แม่นเมนูแกงเนาะแม่นกิโลวะเนาะอันนี้เนาะ เอ้อกิโลจิ้งรีดพี่น้อง เอ้อจิ้งรีดแล้วอันนี้มันยังไม่ขายนะตัวนี้นี่
ซุปใบม่วงอ่อน
อ๋อโดย แกงน้องแกงก็มีก้อยกุ้งครับสดๆเลย สาวลาวคนขายทั้งปลาส้มแล้วก็หน่อไม้ขมครับร้านนี้นะ หน่อไม้ได้หลายครับพี่น้องอันนี้จะเป็นหน่อขมครับ
ขายเป็นโลโลแสนสาว
ออดกินบ่นี่
ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูการกินหน่อไม้ขมหน่อไม้หวานครับซึ่งเป็นหน่อไม้จาก ลาวเหนือแขวงหัวพันครับพี่น้อง รสชาติจะออกขมๆหน่อยหนึ่งครับ ขมไก่ครับ เป็นตัวเลย ปลากระสูบครับพี่น้องปลากระสูบปลาจ้าครับ ปลาธรรมชาติ วางขายตามริมทางครับพี่น้อง
ทานไหมคะเออมีคนมักได้
<laughs> ปลานิลแล้วก็หอยครับหอยจูบ เมืองวังเวียง มาสลีต้มข้าวหลามข้างหน้านะ เมนูอาหารธรรมชาติธัญพืชของ ชาวเมืองวังเวียงสบายดีใครได้ไหมค้าสินะ
อันนี้หวะสิบพันกีบ
โดย สิบพันกีบวะ
โดย
ฟักเดียวบ่ขายตี เอาอันหนึ่งซื้อใส่ไหมค้า
อ้าว
โดย แม่ค้าขายอาหารธรรมชาติพี่น้องมาสลีต้มครับ
ตอนแรกก็เจอ
โดย
สาวก็เจอ
อันนี้จะได้กินอันนี้นะนี่
ได้จังสันก็กินโลดแหละ
อ๋อขายเป็นถ้วยสิวะเนาะ
ต้มแล้วแม่นต้มใส่ปูนแบบ
อ๋ออันนี้คือมาสลีแห้งแล้วเอามาต้มใส่ปูนเนาะ
มักสลีอันนี้นี่แหละ
โดยโดยโดย
ขายอันนี้แหละ
อ๋อโดย
อ้าวขอบใจ
โดย ข้าวหลามเมืองวังเวียงครับ สาววังเวียงขายข้าวหลามสบายดี <laughs> เดี๋ยวแซ่บเนาะแม่ค้าเนาะ ข้าวหลามครับหมักเพชร หมักบวบแล้วก็มีส้มผักกุ่มครับร้านนี้นะ
ป้าขายไม่ป้าบ่ได้ขายบ่
เรา
ขายอันนี้คืออันอันของ
โอ้งูสิงก็มีพี่น้อง
มือลูกสองแสน
ปลาตัวใหญ่ปะ
สองตัว
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่
แล้วก็ที่เก้าพัน
งูสิงครับมีประมาณสี่ห้าตัวเลยครับ มาแบบสดๆเลยครับพี่น้องเพิ่งขายตัวละสองแสนกีบ อยู่ที่ประมาณเกือบๆสี่ร้อยบาทครับพี่น้อง
โอ้ยขายไป
เจียวปลาบ้ามวังเวียงนี่ว่านี่ฮะ โอ้เจียวปลาบ้ามสดสุกหรือดิบนี่นะ ดิบแบบสุกบ่มีตี
แบบสุกบ่มีนะ
โอ้โดยอันนี้เอาไปกินเลยว่าหรือว่าเอาไปคั่วก่อน
ไปแล้วกินเลยถ้าเจ้ามักสุกแล้วเจ้าก็คั่วเอาก่อน
จะหมักเล็มเจียวเขือ อ๋อโดยโดยโดย เมนูเจียวครับพี่น้องเจียวปลาบ้ามยังดิบอยู่ครับนี่นะนี่ให้แม่นซุปนี่แม่นแซ่บครับปลาบ้ามเขานะ คือบรรยากาศชาวลาวเพิ่นนั่งขายอาหารตามริมทางครับคักขนาด นี่คือบรรยากาศอาหารธรรมชาติอาหาร ที่เมืองวังเวียงครับ <laughs> ขอบคุณครับผม หนาววะ <laughs> โดย เมนูปลาขายดีขนาดเลยครับพี่น้อง
ห้าบวก
อันนี้ชิ้นควายวะเนาะ
สิบห้าบวกสิบพัน แสนห้า
เนื้อครับ โลละแสนห้าพี่น้อง
แสนห้าสิบพัน
โลเท่าเด้ออันนี้เนี่ย
เนื้อควายโลละแสนห้าอยู่ที่ประมาณเกือบสามร้อยบาทครับ โอ้ร้านนี้ครับทั้งเป็ดทั้งมะฮุ่งซุกครับพี่น้อง
มีทั้งของหวานมีทั้งของคาว
เป็ดมะฮุ่งซุก ของข้าวเนาะข้าวในของส้มกับของล้างคอครับ เดี๋ยวเล่านะพี่น้อง <laughs> โดย ผักสดครับผักขมผักกาดผักบง อันนี้แม่นเขียดแห้งพี่น้องสุกยังไหมคะ ยังบ่สุกเนาะ
ยัง ยังบ่ทันได้สุกตัวนั้นสุกแล้ว
อ๋อโดย เขียดน้อยครับพี่น้องนี่โอ้งามหลายนี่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  ปิงเขียดครับพี่น้องมาบางเวียงหาหลอกกินปิงเขียดครับสุกก็มีดิบก็มีครับ
เออ
แม่ค้าแบบสุกนี่ขายยังไงแม่ค้า
นะคะสิบสองพันกีบ
สิบสองพันกีบดิเอาถุงหนึ่งเด้อ เอาถุงหนึ่งถุงหนึ่งทอดเขียดเนาะพี่น้อง
กินละแม่นคะแนนบอโลด
มุกบอลเนาะคะแนนบอลมุกใบบอลนะนะพี่น้อง
เออมกบ่อย
โดย บรรยากาศยามเช้าครับ ร้านนี้ครับทั้งปลาลาดปลาบูปลาข้อปลาตองพี่น้องครับ เป็นปลาแซ่บจากน้ำซองครับพี่น้องนี่ ปลาลาดปลานิลปลากา ปลาเป้าแล้วก็มีปลาตองกับร้านเพนะ ปลาตองง่ายขนาดเลยครับ มีเป็นกองเลยผักกูดร้านอาหารนะครับพี่น้อง ผักกูดอันนี้มะปรางเนาะไหมคะเนาะ มะปรางแล้วก็ ข่าตะไคร้แล้วก็ แมลงครับพี่น้องแมงสดิ้งแมงกีนายขนาดนี้ อยู่ริมทางริมแม่น้ำซองครับจะเป็นต้นเผาลาวสูงขายเครื่องขายของอาหารธรรมชาตินะ นี่ครับพี่น้องพืชผักอาหารธรรมชาติโนตาวก็มีครับ ตาวไว้แล้วก็มีพวกผักกูด ผักขมครับเนี่ย ว่านแล้วก็มีมะแขวนครับร้านนี้ มะแตงมะ ส้มเขียวหวานแล้วก็มะกล้วยครับ สาวบางเวียงเป็นเลือกผลไม้ไปกินเซาครับพี่น้อง นางขายนางเข้มเจลพี่น้อง เจลวังเวียงไม้อ้อยไฟนะไม่ค้าหน่อยเนาะ
ไม่แปลกปล่อยไป
โดยไม้แปะอ้อยไฟ ข้าวปุ้นครับพี่น้องเส้นนี้ขนาดเลยครับ ข้าวปุ้นวังเวียงพี่น้อง วัตถุดิบต้มครับแล้วก็มี มะขามกวนครับอันนี้นะ
กวน
โดย เมนูแซ่บปอเปี๊ยะวังเวียงครับ อันนี้มีร้านขายข้าวห้างแล้วก็มีขนมครกครับร้านนี้นะ เมนูแซ่บอาหารเช้าในตลาดเมืองวังเวียงครับ อันนี้อันนี้เจียวบอดหน่อยเนาะ เจียวบอดแล้วก็มีเจียวหน่อส้มพี่น้องร้านนี้นะแล้วก็มีอั่วครับ อั่วไส้หมูครับพี่น้อง ตลาดใหญ่ๆครับของขายกระลายได้ มาในช่วงไฮซีซั่นนี้ของกินของขายว่างเต็มตลาดเลยครับพี่น้องทั้งพืชผักอาหารธรรมชาติของป่าชาวเมืองวังเวียงครับป้าพี่น้องร้านนี้นะนี่ ศูนย์รวมเมนูเห็ดครับเห็ดบดเห็ดขาว วางขายเต็มเลยผักหวานป้าก็มีครับพี่น้อง เห็ดบดเห็ดขาวสดๆเลยครับ เห็ดหูหนูก็มีพี่น้องฮะแม่ค้านี่เห็ดผักอย่างนี้นะนี่
ผักหวานบ้านผักหวานป้า
โอ้ผักหวานบ้านหน่อยเนาะ แล้วอันนี้เด็กครับอันนี้
ผักฮาก
โอ้ผักฮาพี่น้องเอ น้ำยานางครับแล้วก็พวกเครื่องแกงเห็ดนะครับ บรรยากาศชาวลาวนั่งขายอาหารเช้าริมทางตลาดเช้าเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับ ทั้งมะเขือมะขามเปียกต้นหอมสดครับร้านนี้ครับ ผักกระถิน ผักกาดดอกพี่น้อง ผักสลัดแล้วก็หน่อขมหน่อหวานร้านนี้นะ คือแม่ค้าคนงานอีกแล้วครับพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่งขายอยู่ตลาดแรงเมืองวังเวียงครับ หน่อขมครับแล้วก็มีกุ้งสดร้านนี้นะพี่น้องเบิ่งพี่สาวคนนี้ครับได้แนวกินเมื่อเต็มรถเลยครับพี่น้องทั้งมะกล้วยทั้งผักแล้วก็พวกปลาครับพี่น้อง มาซาลีครับร้านนี้ครับ มาซาลีสด
เออข้าวโพด
โดย
ข้าวโพดใหม่ๆ
ข้าวโพดใหม่ๆเนาะ
เจ้า
ผู้สาวก็งามเนาะขายไม้กวาดเนาะสบายดี ซื้ออย่างเนาะอันนี้
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำเนาะ โอ้สาวน้ำแห่งเมือง
บ่แม่นพระเจ้าเจ้า
วังเวียงครับงามสุดในเมืองเลยเนาะ <laughs>
เรือแต่เขาเรือก็ลูกหาเลย
โบอันนี้ก็งามเดียว
กวดเธอเด้อ
ซื้อไปกวาดซอยเนี่ยบ่มีคนกวาดซอยไปกวาดซอยเนี่ย
อันนี้ยังบ่งาม
<laughs> มันเกี่ยวแล้วก็อันนี้ คิงวะหรือว่าน น่าจะเป็น น่าจะเป็นว่านป่าพี่น้องเลยแล้วก็มีมะอื้อน้อยครับ จะเป็นสินค้าอาหารของชุดเผ่าลาวสูงครับ เบิ่งพักหวานบ้านนี่ขายดีขนาดครับพี่น้องข้างหน้านะ ปลาพี่น้องครับร้านนี้ครับทั้งปลาพันไข่หมดแดงแล้วก็ห้างผึ่งพี่น้องคักขนาดเลยครับ
เออไอ้นั่นละแสงงาม
ปลาพันตัวบักใหญ่พี่น้องกินเมื่อวานนี้แซ่บหลายครับเมนูมกนะ